สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อนี้กะ บรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับ มาถึงหมายวันนี้อยู่ที่ ห้วยขยงครับ น้ำไหลเอื่อยๆครับ จะล่องเล่นเบิ้งนะครับ ว่าจะมีตัวบ่นะครับ มาเล่นกลางวันนะครับ บรรยากาศฝนตกลิ้นครับ เพิ่งมาหอดแต่กะจะล่องเล่นเบิ้งครับ อาจจะสู่ฝนเล่นนะครับ ถ่ายได้เป็นบางช็อตนะครับ เพราะว่า ฝนตกแนวนี้อันตราย อุปกรณ์กล้องก็จะเปียกนะครับ เพิ่งมาถึงครับ กำลังจะเอาเรือลงครับ พายุเข้าพอดีครับเมื่อนี้ ฝนตกปล่อยๆครับ เปียก เปียกก็สู้
ถึงหมายแล้วนะครับ ทีมงาน ธรรมนูญออนทัวร์ครับวันนี้ เข้าหมายแล้วเรียบร้อย ฝนก็ตกครับกำลังจะหยุด น้ำแรก ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ติดตามผลงานครับ
เก็บบรรยากาศชมไปเรื่อยๆ
ครับ ชมบรรยากาศข้างฝั่งเรื่อยๆนะครับน้ำแดงนะครับน้ำแดง ความลึกก็ประมาณสามเมตรครับ ลึกพอสมควรครับ
กันโฮมกลางให้มันน้ำเนี่ยดีเหรอโอ้
โอ้
เดี๋ยวกันโฮมใหม่เนาะ
โอเค เป็นหมายหน้าแคบนะครับแคบ
กันโฮมเนอะว่ะ
ประมาณสิบเมตรนะครับไม่เกิน แคบมากครับมีโขดไม้มีท่อนไม้ขวางนะครับ การไหลของน้ำก็แรงพอสมควรนะครับ จะมีตัวไหมต้อง รอนะครับตอนนี้กำลังเข้าหมายครับ เรือสามลำนะครับ มาจาก เล่นข้างล่างแล้วครับ ส่วนสองลำบนนี้มาเช็คปลาข้างบนครับปลาค้างวังกำลัง เลือกหมายอยู่นะครับ ตรงนี้มันช่องแคบ น้ำแรงมากเลย
โอ้ ตัวอ่องไง
เป็นสามแยก
นี่ได้ ได้เยอะได้เยอะ
เป็นสามแยกครับตรงนี้ กระแสน้ำแรงมากครับ เมื่อกี้ก็ฝนตกนะครับตอนนี้กำลังจะหยุด แต่ก็ยังปล่อยๆ มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับบางนูนครับ
น้ำแรกยังไม่มั่นใจครับ เพราะว่า น้ำยังเอื่อยๆครับ ยังเบาๆเอื่อยๆ ต้องรอชมแล้วครับ แต่จะก็พยายามหาตัวให้ได้นะครับ
ดูหมายแล้วก็งามนะครับ มีตัวหรือไม่ ไม่มีใครรู้ แต่ยังไงในน้ำก็ต้องมีปลานะครับ
โอ้โห ตัวแรกมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปลากดครับ ลำห้วยขยุง ตัวสวยๆครับโอเคครับ ตามต่อไปครับพี่น้อง จอดไม้แรกครับพี่น้อง ไม้สวยครับ ที่นี่ห้วยขยุง สวยงามครับ น้ำไหลสวยๆเลยครับ กำลังมีตอดครับ มีอาการครับมีอาการ นี่ครับ
กวนก็เริ่มมา
มาแล้วครับนี่
กวนคนกวนก็เริ่มกวนแล้ว
ตัวสวยครับ เพิ่งได้กันมาตัวแรกครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ เดี๋ยวชมกันเรื่อยๆว่ามันจะเป็นแนวไหนนะครับ ตรงนี้สักมองแล้วครับที่มันกินจัด ตอนเราคือบ่ตาม
มันก็ไม่ไปนะ
โอ้ไปคันผู้กองครับไปคันผู้กองครับโอ้ย อยู่ครับ
อยู่ไหม
อยู่ไหม โอ้โห โทฟี่ นี่ครับปลากดไซส์สวยครับพี่น้อง ลำห้วยขยุง เอาติดตามเรื่อยๆครับติดตามเรื่อยๆพี่น้อง เรื่อยๆครับพี่น้องกำลังลงไปเรื่อยๆเมื่อผู้กองไปขั้นก็กระดิกนั่น เฮ้อ อยู่บ่
อยู่ไหม ตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองครับใสสวย เหลืองอวยหวยเหลืองอวยหวยนี่นะครับ ตัวที่สองแล้วครับ เอาชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องเมื่อนี่ คงจะบ่เหงาแล้วครับ อาจจะพ่อได้ไปเฮ็ดยาเฮ็ดกินกัน น้ำแรกครับน้ำแรกเมื่อนี่ซุ่มมากครับ โอ้ยใสงามงาม นี่จะตัวงามเลยครับพี่น้องเฮ้ย
เอาละเอาละเอาละ
ย้ายมาอีกแล้วครับพี่น้อง ย้ายหมายมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆครับ น้ำเอื้อยๆครับไม้นี่ เข้ามา ช่วงน้ำอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะพอมีตัวบ่นะครับ ก็เรียนไปเรื่อยๆครับต่างเก็บภาพบรรยากาศงามๆให้พี่น้องได้ชมครับ สวยงามครับไม้ห้วยขยุงครับ เป็นไม้เก่าแก่นะครับเป็นคลองเก่าแก่อยู่นะครับ นี่ลงเหยื่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าจะมีตัวบ่ ลงเหยื่อไปแล้ว ปุ่มใหม่สวยๆเลยครับ เดี๋ยวมาชมกัน ถ้าเป็นกลางคืนนี่น่าจะดีนะครับกลางคืน แต่ว่าเมื่อนี้ มาขอเก็บภาพถ่ายคลิปบรรยากาศกลางวันครับ ให้พี่น้องได้ชมสวยๆครับ ปลาบ่เน้นครับเน้นบรรยากาศเมื่อนี้ งามๆเลยครับพี่น้อง น้ำไหล สวยงาม เศษสวะยังหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องทาน้ำซองพอดีเลยครับน้ำซองมา ที่เด็ดเลยล่ะ ไม้ที่สามที่สี่ครับย้ายมาเลย กินบ่ โอ้ยหย่อนลง เอาเลยครับโอ้โห ผู้กองจัดขึ้นอีกแล้วครับ ปลากด ห้วยขยุงที่นี่ห้วยขยุง โอเคครับติดตามต่อไป ย้ายไม้มาเรื่อยครับพี่น้องจนขนาดนี้เวลาเที่ยงครึ่ง ยังไม่ได้ปลาเลยครับ เพิ่งได้ปลา ห้าตัว ครับ ไม้ก็งามครับแต่ว่า บ่รู้ปลาไปใส่เบิดนะครับ ปีนี้ แต่ก็ ยังบ่ทันค่ำครับอาจจะเจอแจ็คพอตครับ เจอไม้สวยๆครับเดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องในชมเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เรียนไปเรื่อยครับนั่นครับทีมงานมาแล้ว อาจารย์เน่ง กับน้าหมวดสมศักดิ์ มาแล้ว โอ้ตัวใหญ่ สุดยอดเลย ใหญ่มากเลย โอเคครับ ติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็เรียนไปเรื่อยครับ เอาบรรยากาศ ไม้งามๆห้วยงามๆมาให้พี่น้องได้ชมครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ลงมาข้างล่างน้ำไม่ไหลแล้วนะครับ ต้องรอน้ำมาอีก ฝนหนึ่งพอดีครับ เดี๋ยวจะเรียนไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเช้ามากก็ ซ้ำสิได้ลงก็ห้าโมง ฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาตัวให้พี่น้องได้ชมนะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง หมายสุดท้ายก่อนกลับบ้านนี่ครับ ตัวปลาโอ้ย มื้อนี้หาปลายากแห้งครับ ห้วยขยุง นี่ครับตัวปลาสวยๆเลยครับ หาปลายากครับแต่ว่าก็พยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับนี่ครับโอเคครับ สุดยอดครับเหยื่อเทียบปลากด จัดอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ ปลากดใส่งามๆครับ เอ้ย ใส่ละใส่ละ เออ นี่ครับสุดยอดเลยเอ้ย บรรยากาศยามแลงครับ ปลา เพิ่งมากินตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวจะหามองเรียนให้พี่น้องในเบื้องครับ ปลาเพิ่งมากินตอนเย็น โอ้โหครับมาเจอคนป่า เจอคนป่าครับ เป็นไงบ้างครับ ฮะ ไหนยกปลาโชว์หน่อย โอ้ใสสวยสวยเลย ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง กะ หมายไหมครับ มาน้ำแรกน้ำไม่ เดี๋ยวผลงานป่าคอยไปชมอยู่บ้านนะครับ พอได้กินครับพอได้ต้ม ใช่ไหมพี่เน่ง
จ้า
ไหนโชว์ตัวใหญ่หน่อย
ประทับใจประทับใจ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โทฟี่ของทิพย์นี่ครับพี่น้อง โอ้ยไหนไหนพี่เน่งตัวใหญ่โชว์หน่อย โอ้โหครับ เดี๋ยวค่อยไปชมที่บ้านต่อครับโอเคครับ สำหรับผลงานมื้อนี้ครับก็พอได้กินครับ แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ว่า มีแต่รุ่นใหญ่เลยครับ ห้วยขยุ่งครับ เดี๋ยวจะไปแก้มือไหมครับน้ำบ่ทันมา
เบิ้งแขนกันเลยครับ
อืมเบิ่งแขนครับเบิ่งแขนโปอีดโอ้ยบางอีดครับ
ผลงานใครเนาะตัวแรก
อืม เดี๋ยวเฮ็ดแนวกินกินกันครับนี่ครับพี่เน่งกำลัง นึ่งข้าวยังไงก็ฝากไว้น้ำนะครับ ช่อง
ธรรมนูญออนทัวร์
ครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ
ครับ
แล้วชมคลิปต่อไปครับ
มีแต่บิ๊กบิ๊กครับกำแตกครับ ยกโป้หน่อยสิ